กระแตเฉลยสาเหตุชอบโชว์พร้อมฟาดพวกชอบแซะกลับนิ่งๆ ถือเป็นสาวแซ่บสาวมั่นของวงการบันเทิงอีกราย ที่ฟาดกลับพวกชาวเน็ตเกรียนคีย์บอร์ดจอมแซะ ได้อย่างเด็ดดวงสำหรับนักร้องสาว กระแตอาสยาม อย่างล่าสุดก็เพิ่งจะออกมาเปิดโพสต์ตอบกลับ ชาวเน็ตรายหนึ่งแบบหน้าหงายว่าทำไมชอบโชว์เสมอหูจัง ซึ่งสาวกระแตตอบกลับไปแบบฟาดฟาดว่า อยากอวดความพยายามค่ะ เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก หุ่นแบบนี้ไม่ได้นั่งไถมือถือเฉยๆค่ะ มันคือวินัย มันต้องออกกำลังกายหนักๆ ทำเพื่อตัวเอง เพื่อสุขภาพและอวดให้เห็นความสวยงามที่เราต้องอดทน งดข้าวงดขนมอร่อยๆ เพื่อการงานในอาชีพที่ดีและเพื่อความสุขตัวของตัวเองค่ะ เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก พร้อมกันนี้ กระแตอาสยามยังได้แคปภาพคอมเมนต์ดังกล่าวมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก พร้อมกับระบุแคปชั่นบอกว่า เชื่อว่ามีหลายคนอยากรู้ว่าทำไมชอบโชว์ ขออนุญาตตอบนะคะ เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวกถามได้งับ